สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรชงแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ แตงโมอิตาเลี่ยนโซดา วันนี้จะมาชงให้ดูนะครับสามแบบสามแก้วสามขนาดเลยนะครับ ก็คือ แก้วสิบหกออน สิบแปดออน และยี่สิบสองออนนะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ มีน้ำสควอชแตงโมติ่งฟง โซดา และก็น้ำแข็งนะครับ เรามาเริ่มชงกันเลยครับ แก้วสามขนาดนะครับ แก้วเล็กสุดครับสิบหกออน สิบแปดออน และก็ยี่สิบสองออนนะครับ แก้วสิบหกออน น้ำแตงโมสามสิบมิลลิลิตร แก้วสิบแปดออน น้ำแตงโมสี่สิบมิลลิลิตร ยี่สิบสองออน น้ำแตงโมห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ ต่อไปนะครับ ก็เทน้ำโซดาลงไปนิดหน่อยนะครับ เพื่อเจือจางนะครับ คราวนี้คนให้เข้ากันนะครับ คราวนี้ก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยนะครับ ได้น้ำแข็งเต็มแก้วแล้วนะครับ คราวนี้ก็โซดาให้เต็มเลยนะครับ เมนูซ่านะครับ อร่อยน่าทานเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ คราวนี้ก็ไล่โทนสีนิดหน่อยนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ น้ำแตงโมอิตาเลี่ยนโซดาสามแก้วสามขนาดสามสไตล์นะครับ ราคาขายนะครับแก้วสิบหกออนซ์ยี่สิบบาท แก้วสิบแปดออนซ์ยี่สิบห้าบาท แก้วยี่สิบสองออนซ์สามสิบบาทนะครับ โอเคนะครับ ชงง่ายๆตามสไตล์สถานีรีวิวนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ